สองแอมป์พิเศษนะครับ กระตุก ใจก็ ค้นหาตาม เฟซบุ๊ก นี้นะครับ หรือโทรมาที่เบอร์นี้ ถ้ามันค้นหาไม่เจอนะครับ พิมพ์ตัวนี้ไปนะครับ หนึ่งสี่สอง BT มันจะขึ้นเป็น เฟซบุ๊ก ตัวนี้นะครับ จะค้นหาได้ง่ายขึ้น มีหลายคนบอกว่ามันค้นหาไม่เจอ มันจะเจอแต่เพจเก่า ซึ่งมันโดนแฮ็กไปแล้วนะครับ ลองกับ ห้าร้อย วัตต์ครับ ไฟสูง
สุดลิ่มทิ่มประตูเลยจ้าเธอจ๋า ถามจริงเถอะวะ เต้นไปด้วยทำงานไปด้วยเนี่ยรู้เรื่องเหรอ
ต่อไป หนึ่งพัน วัตต์ครับ
เวลาเครียดๆผมชอบขับรถออกไปกินนมเล่น สงสัยเผลอพิมพ์ไปตามความต้องการของสัญชาตญาณดิบ
ปลานิลอยู่สบายครับ
บอสไม่ต้องเกรงใจทีมบทแต่นี่บอสใครวะ อะไรไอ้จวบ
กระตุกกระตุก
จ้างน้องเขามาเต้นแบบเนี้ยถ้าเจ้าหน้าที่เขามาตรวจ ไม่คิดเลยว่าเขาจะสั่งปิดร้านเราอะ แล้วกูทำผิดกฎหมายตรงไหนจวบ มีอะไรผิดกฎหมายฮะ จัดโต๊ะก็จัดห่างกันแอร์ก็ไม่เปิด และอีกอย่างหนึ่งกูกับไอ้วอกมึงดูที่ห่างกันกี่เมตรน้องก็เต้นอยู่ตรงกลางกูไม่ได้ไปนัวเนียน้องเขา
ประมาณนี้ครับ ค้นหา เฟซบุ๊ค ที่นี่เลยนะครับ หนึ่งสี่สอง BT มันจะขึ้นเป็นตัวนี้เลย
แต่บอสก็แล้วกันถ้างั้น แล้วถ้าสมมติว่าลูกค้าเขาเข้ามาสั่งอาหารเนี่ย เจอน้องกำลังเต้น
และผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ มี เฟซบุ๊ค จะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะครับ
ไปบอกไอ้ดีนะ